หงอกขาวๆตรงนี้คือ ส่วนตัวแม่ค้าไม่ได้ย้อมแล้วลูกค้าเนี่ยเราแค่หมุนออกมาแค่ประมาณซี่หวีก็พอลูกค้าเราไม่ต้องหมุนออกมาหมด เราจะหมุนออกมาแค่นี้ คือแท่งหนึ่งมันยาวๆมากลูกค้าแท่งหนึ่งมันยาวๆเลยเนี่ยเราปัดไปแบบนี้มันก็ติดหงอกแล้วลูกค้าดูความเป็นธรรมชาติของตัวงานหงอกตัวนี้ คือมันดูเป็นธรรมชาติมากแม่ค้าบอกไว้เลยว่าตัวนี้เป็นงานหงอก งานปิดหงอกเป็นที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วนะคะ ลูกค้างานหงอกมีเนื้อปาล์มเนื้อแป้งเนื้อน้ำงานเส้นหงอกเป็นเส้นสภาพผมที่ไม่มีเม็ดสีแล้วลูกค้าต้องทำใจยอมรับ มันเม็ดสีเมลานินมันไม่เกิดขึ้นมาแล้ว ส่วนตัวแม่ค้าเป็นหงอกกรรมพันธุ์มันก็เลยได้สภาพนี้แล้วลูกค้าคือไม่ยิ่งไม่ย้อมมันก็ได้สภาพนี้แล้ว ส่วนตัวแม่ค้าปิดเนี่ยลูกค้าสีดำลูกค้าดูสีดำตัวนี้จะปิดหงอกง่ายแล้วปิดหงอกได้แบบรวดเร็วด้วย ตัวนี้ลูกค้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีกลิ่นหอมกลิ่นหอมจากอะไรหอมหอมจากพืชธรรมชาติ ใครปิดหงอกใครได้ไปแล้ว คือลูกค้าห้ามไปกดห้ามไปถากห้ามไปถู คือแม่ค้าจะเน้นย้ำลูกค้าทุกไลฟ์เลย ตัวนี้ราคาพิเศษในไลฟ์วันนี้ได้ในราคาที่ถูกที่สุดแล้วลูกค้า ราคาที่ดีงามตัวนี้ปิดหงอกได้โดยไม่ต้องล้างออกเลยลูกค้าอยู่จนชูอยู่ทนจนกว่าจะสระแท่งหนึ่งจะยาวๆแบบนี้เลย แท่งหนึ่งลูกค้าจะได้มาในรุ่นอัปเกรดรุ่นอัปเกรดคืออะไรรุ่นแบบมีซี่รองหวีแบบนี้ แท่งหนึ่งมันใช้งานได้เป็นปีเพราะดูหงอกขาวๆตรงนี้คือ ส่วนตัวแม่ค้าไม่ได้ย้อมแล้วลูกค้าเนี่ยเราแค่หมุนออกมาแค่ประมาณซี่หวีก็พอลูกค้าเราไม่ต้องหมุนออกมาหมด เราจะหมุนออกมาแค่นี้ คือแท่งหนึ่งมันยาวๆมากลูกค้าแท่งหนึ่งมันยาวๆเลยเนี่ยเราปัดไปแบบนี้มันก็ติดหงอกแล้ว ลูกค้าดูความเป็นธรรมชาติของตัวงานหงอกตัวนี้ คือมันดูเป็นธรรมชาติมากแม่ค้าบอกไว้เลยว่าตัวนี้เป็นงานหงอก งานปิดหงอกเป็นที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วนะคะ ลูกค้างานหงอกมีเนื้อปาล์มเนื้อแป้งเนื้อน้ำงานเส้นหงอกเป็นเส้นสภาพผมที่ไม่มีเม็ดสีแล้วลูกค้าต้องทำใจยอมรับ มันเม็ดสีเมลานินมันไม่เกิดขึ้นมาแล้ว ส่วนตัวแม่ค้าเป็นหงอกกรรมพันธุ์มันก็เลยได้สภาพนี้แล้วลูกค้าคือไม่ยิ่งไม่ย้อมมันก็ได้สภาพนี้แล้ว ส่วนตัวแม่ค้าปิดเนี่ยลูกค้าสีดำลูกค้าดูสีดำตัวนี้จะปิดหงอกง่ายแล้วปิดหงอกได้แบบรวดเร็วด้วย ตัวนี้ลูกค้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีกลิ่นหอมกลิ่นหอมจากอะไรหอมหอมจากพืชธรรมชาติ ใครปิดหงอกใครได้ไปแล้ว คือลูกค้าห้ามไปกดห้ามไปถากห้ามไปถู คือแม่ค้าจะเน้นย้ำลูกค้าทุกไลฟ์เลย ตัวนี้ราคาพิเศษในไลฟ์วันนี้ได้ในราคาที่ถูกที่สุดแล้วลูกค้า ราคาที่ดีงามตัวนี้ปิดหงอกได้โดยไม่ต้องล้างออกเลยลูกค้าอยู่จนชูอยู่ทนจนกว่าจะสระแท่งหนึ่งจะยาวๆแบบนี้เลย แท่งหนึ่งลูกค้าจะได้มาในรุ่นอัปเกรดรุ่นอัปเกรดคืออะไรรุ่นแบบมีซี่รองหวีแบบนี้ แท่งหนึ่งมันใช้งานได้เป็นปี